สบายดีเนาะยินดีตอนหับข่าวสู่สองดอนบันหน้าเนาะสบายดีหรือว่าสวัสดีพี่น้องชาวไทยหรือว่าชาวลาวเนาะเมื่อนี้ก็ยินดีตอนหับข่าวสู่สองดอนบันหน้าเมื่อนี้บ่ดอนกันได้มาต้มงูแ่บแใบไพี่น้องได้กินนํากันเนาะพี่น้องเนาะว่างูยังไปเบิงนํากันนอกว่าพี่น้องว่ามันจิมื้อนี้บ่ดอนต้มงูซิงเนาะพี่น้องพราะว่าออกลาบคืนเมื่อวานนี่เนาะก็ได้หลยอย่างได้ทั้งอิงเงินปลาพลานุพุกเลยก็ ป่ากรุ๊แล้วก็หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้กับบอทอนกับได้เฮตุคลิปต้มงูซิงเนาะพี่น้องเพราะว่าคลิปก่อนกับได้อลงไปแล้วคลิปมัน,นกับมันกับบริยธ์ไปได้เพราะว่าไปไกลเมื่อยเนาะพี่น้องบ่มีมือกล่องแล้วก็เลยก็เลยว่าถ่ายเอาแบบเป็นตอนเป็นตอนเอาเนาะพี่น้องโอเคเนาะไปเบิง่งไปหาไปส้มกันว่าเฮาต้มงูซิงเนาะมื้อนี้เนาะ งงิกย่างอีกตัวหนึ่งนาะพี่นอ้องตัวหนึ่งย่างอีกตัวหนึ่งกะไว้ต้มมนาอีกเม่กเถียกะจะได้ก่อยเนาะมันเองกะบอดอนกะเป็นวัดแดดพี่น้องโอเคเนาะเป็นหลับไป็ส้มนำกันว่ามันเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องมาเรื่องไข่มาออ้ยมีไข่อีกมีไข่ก็ได้ข้าวไรข้าวไรหยอดเลยเลยเนาะ ใครนิ่แตกใครมันปวดออกว้ายพี่นอ้องตัวตาอผมเฉาแต่เลืองอักเลยว้ายลองกินบังอู้ยงูแม่ไข่อีพออีแม่เลยเฉาปลายรถด่ไข่นั่งจุบดีเด้อพี่น,อนอ้องเนาะ mù sinh này Còn đi này kỹ lực Không đi đâu mà, cánh Xẹp đi, xẹp đi ออกมาเนี่ยน่แหละสงวยตัวเปใหญ่ไปเล้ กิมเนก็ขอพุดที่นอที่ว่าเขาที่ต้านนะครับส้มาร่อยเนาะโอเคอเราไปมาพิมี์ก็จบแคเนี้นะไปเนาะเรียนตมมขอเนาะตกองสแ่งแรับ